สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกหนูจะมานำเสนอเรื่องความสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ประเด็นหลักมีอะไรบ้าง และเจ้าของอาณานิคมตะวันตกครองแดนอาณานิคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างไรค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ความสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และการเข้ามาครองเจ้าของอาณานิคม ความภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบด้วย สิบเอ็ด ประเทศ ไทย เมียนมา ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน ติมอร์เลสเต มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภาษา และเชื้อชาติค่ะ ภูมิภาคนี้มีความสำคัญมาตั้งแต่อดีตในฐานะศูนย์การค้าทางทะเลที่เชื่อมระหว่างจีนกับอินเดียค่ะ การเข้ามาของชาติตะวันตกในทศวรรษที่ สิบหก เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางการค้าและทรัพยากรธรรมชาติ ได้นำไปสู่ยุคแห่งการล่าอาณานิคมที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อภูมิภาค
ความสำคัญด้านภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจจุดยุทธศาสตร์ของโลก ทำเลที่ตั้ง ตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้เป็นจุดเชื่อมต่อของเส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญที่สุดในโลก เช่น ช่องทางแคบมะละกา ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันและสินค้าหลัก ทรัพยากรธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรสำคัญ เช่น น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ดีบุก ยางพารา และไม้ จึงเป็นที่ต้องการของชาติตะวันตก แรงงานและตลาด มีประชากรจำนวนมาก ทำให้เป็นแหล่งแรงงานราคาถูก และเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพในการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
การจัดระเบียบเศรษฐกิจในยุคอาณานิคม การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมีการผูกขาด เจ้าอาณานิคมเข้าไปควบคุมการค้าผูกขาด โดยการส่งสินค้าสำคัญ เช่น กาแฟ ยางพารา ดีบุก เครื่องเทศ ระบบภาษีบังคับใช้แรงงาน มีการเก็บภาษีอย่างหนัก เพื่อเป็นรายได้ของประเทศแม่ และมีการเกณฑ์แรงงานในท้องถิ่นในการทำงาน ในไร่ในสวนในเหมืองแร่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไปอย่างกดขี่ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มีที่มีการสร้างถนนทางรถไฟและท่าเรือ มีจุดประสงค์หลักเพื่อการขนส่งทรัพยากรสินค้าจากภายในออกสู่ภายนอกประเทศเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าอาณานิคมเป็นสำคัญ
ผลกระทบทางสังคมและวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหวนคืน คือการกำหนดเขตแดนใหม่ เจ้าอาณานิคมกำหนดพรมแดนประเทศต่างๆ ขึ้นใหม่ตามผลประโยชน์ของตนเอง โดยไม่ได้คำนึงถึงชนชาติหรือวัฒนธรรมท้องถิ่นที่อยู่รวมกัน และการเผยแพร่ศาสนาและภาษา ศาสนาคริสต์และภาษาของชาติตะวันตกถูกเผยแพร่ผ่านระบบการศึกษาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก การสร้างชนชั้นใหม่ คือ เกิดชนชั้นทางสังคมที่แบ่งตามเชื้อชาติ โดยชาวตะวันตกอยู่บนสุดรองลงมาคือชนชั้นกลางที่เป็นคนพื้นเมืองที่ทำงานให้เจ้าอาณานิคม และชาวพื้นเมืองทั่วไปที่อยู่ล่างสุดค่ะ
การต่อต้านและการสิ้นสุดของยุคอาณานิคมกำเนิดขบวนการชาตินิยม แรงบันดาลใจจากชาติตะวันตก แนวคิดเรื่องชาตินิยมและเสรีภาพจากโลกตะวันตกถูกนำมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการต่อสู้เพื่อปลดแอก การเกิดขึ้นของผู้นำใหม่ ผู้นำท้องถิ่นที่ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศได้กลับมาเป็นแกนนำในการเรียกร้องเอกราช สงครามโลกครั้งที่สอง การรุกรานของญี่ปุ่นในภูมิภาคนี้ได้ทำให้ความเชื่อในอำนาจของชาติตะวันตกลดลง และการกระตุ้นให้เกิดการต่อสู้เพื่อเอกราชอย่างรุนแรงยิ่งขึ้นหลังสงคราม
สรุปและผลที่ตามมา มรดกของยุคอาณานิคม ผลในเชิงบวก ระบบการปกครองสมัยใหม่ โครงสร้างพื้นฐานบางส่วน และการเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ ผลในเชิงลบ ความขัดแย้งภายในประเทศที่เกิดขึ้นจากพรมแดนที่กำหนดขึ้นโดยเจ้าอาณานิคม การล้มละลายของระบบสังคมแบบดั้งเดิม และการสูญเสียทรัพยากรอย่างมหาศาล เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน การสร้างประชาคมอาเซียนถือเป็นความพยายามในการรวมตัวของประเทศต่าง ๆ ในภูมิภาคเพื่อสร้างความเข้มแข็งและอำนาจต่อรองในเวทีโลกยุคใหม่